ก็อันนี้ชื่อเฮีย
ศุภกิจครับ
อ่าเฮียศุภกิจนะครับก็ทำห้องเย็นนี้เป็นตู้ที่ตู้ที่สามแล้ว
ครับ ถ้านับใบล่าสุดนี้คือตู้ที่สี่
อ่าตู้ที่สี่ก็อันนี้ชื่อร้านของเฮีย
ชื่อของร้านของดีแม่กลองครับก็เพราะว่าผมเป็นคนแม่กลองก็เหมือนกับว่าเราทางเกิดที่นู่นน่ะเราก็พอจะรู้
นะครับ
ของทางนู้นว่ามีอะไรพอจะมาขายทางนี้ได้บ้างก็เลยกล่าวว่าเออทางนู้นน่ะมันเป็นเน้นหนักเป็นทางของทะเลอยู่แล้ว
อ่าครับ
เราก็ขึ้นมาขายแต่ว่าแรกๆก็เป็นของสดขึ้นมาแล้วฮะแต่ว่ามันก็จะมีปัญหานิดนึงว่าของสดจะอยู่ได้ไม่นานแล้วว่ามองว่าเออเราก็ต้องหาที่เก็บให้เขา
อืม อืม ช่วงช่วงแรกเยอะไหมเฮีย
อ่าทำเยอะไหมก็คือค่อยๆทำ
เป็นเที่ยวเป็นเที่ยว
อ่ามันจะมีรถคล้ายๆกับว่ารถเขาเรียกว่ารถรั้วใช่ไหมฮะรถรั้วที่เขาจะมีสายเขาเดิน
อ่าอ่าอ่า รถคอกรถรั้วเออ
รถคอกรถรั้วที่เขาวิ่งสายอีสานเนี่ยเขาจะวิ่งมาจนปลายทางถึงที่เรากว่าของจะมาถึงเรามันก็ใช้เวลาเพราะว่าเขาส่งลายทางมาเรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่า ครับ
มาถึงเราก็เกือบเที่ยงเกือบบ่าย
อ่าของของมันก็เริ่มละลาย
มาขายปุ๊บ เริ่มของก็เริ่มมีปัญหาแล้วแล้วเสร็จแล้วมาถึงนี่ขายถ้าขายไม่หมดก็ต้องหาที่เก็บอีก
อ่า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  อืม
อ่าใช้น้ำแข็งเก็บมันก็โอ้โหน้ำแข็งมหาศาล
อืม
แล้วก็เลยมองเออถ้าจุดนั้นน่ะคงต้องมีตู้แช่
มีตู้แช่ละ
ห้องเย็นซึ่งมันก็เก็บได้ระดับหนึ่ง
ครับ
ต่อพอของเรามันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ต้องไปมองตู้ที่มันใหญ่ขึ้น
เออเริ่มไม่พอละตู้แช่ไม่พอละ
นะ ก็ก็ไล่ตั้งแต่หนึ่งใบสองใบสามใบของเริ่มมากขึ้นซึ่งมันก็ไม่พออยู่ดี
เออ ก็ ไม่พอละเออก็
มันก็ต้องขยายออก
เริ่มต้องมีห้องเย็นแล้วแต่ตอนนั้นก็
อ่าห้องเย็น เริ่มต้นที่ห้องเย็นมือสอง
อ่า
อ่า แล้วก็เหมือนก็ขยายไปตามปริมาณที่เราที่เราต้องใช้นั่นแหละ
อ่า ครับ
อ่า
อืม
เสร็จแล้วก็ที่บอกมันก็เริ่มขยายหนึ่งหนึ่งเป็นสองสองเป็นสาม
อืม
จนมาถึงใบที่สี่นะ
อ่าจนจนวันเนี้ยเราเก็บของทั้งหมดถ้าถ้าคิดเป็นจำนวนกิโลหรือตันเนี่ยทั้งหมดกี่ตันเฮีย
สิบตันขึ้นนะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฮียพาไปดู
งั้น ไปก็เดินเดินเดินเลาะเลาะดูก็ได้
ห้องห้องหน่อย ก็
ก็นี่นะฮะตู้มันก็จะเรียงอย่างที่เห็นมัน
อันนี้ อันนี้เรียงหนึ่งสองสามสี่ไปเลยใช่ไหมเฮีย
อ่าก็ตามนั้นเลยนะครับผม ตู้นี้เป็นตู้ที่บอกว่าเป็นตู้มือสองนะครับ
อ่า อ่าเป็นตู้มือสองก็
เป็นตู้ซื้อมาจากมือสองคือเขาใช้แล้วแล้วเราก็ไปเซ้งเขาต่อมา
อืม อ่า
ฮะ
เดิมทีไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ข้างใน
ไม่ได้อยู่ไม่อยู่ในในร้านข้างในแต่ว่าข้างหน้าเราจะ
เอออยู่ข้างใน ทำเป็นที่ขายของ
ทำเป็นที่ขายของเราก็เลยต้องขยับมันขึ้นมาตรงนี้อ่า
อ่า อ๋อนี่ก็เป็นตู้ตู้แรกของผม
ครับ
ที่ที่ทำให้เฮีย
ฮะ
กี่กี่ปีแล้ว
แปดปีมั้ง
กี่ปีละ แปดปีได้ใช่ฮะแปดปีได้
แปดแปด แปดเก้าปีละอืม
ฮะ
โอ้
มันก็ทรุดโทรมไปตามสภาพ
<laughs> โอ้
<laughs> เพราะใช้งานใช้งานสมบุกสมบันมาก
ใช้คุ้ม ใช้คุ้มตู้ตู้นี้ทำเงินให้หลายล้านแล้ว
<laughs> สมบุกสมบันก็พอไม่พอปุ๊บมันก็ต้องมาเป็นตู้ที่สาม
เออเอออันนี้ตู้ที่สาม
ฮะ
อ่าอันนี้ก็ยังเป็นมือสองอยู่
อ่าก็คือตอนนั้นก็คือที่ที่หลักๆที่แรกที่เข้าไปที่ผมที่บอกครับผมหาเป็นตู้เป็นตู้มือสองเพราะหนึ่งก็ด้วยการจะ
ครับครับ ตู้มือสองใช่ใช่
save save งบประมาณด้วย
อ่า
แล้วว่าตู้เราก็ความจำเป็นมันก็เพราะมันใหญ่มันมาจากสำเร็จรูปมามันมาถึงมาตั้งตั้งแล้วก็ทำงานได้เลย
อืม อ่า ครับ
มันก็สะดวกเราฮะตอนนั้นคิดอย่างนั้น
ใช่อืม ใช่
อ่าแต่พอมัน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 ตู้ที่สามแล้วมันถึงจุดหนึ่งที่มันก็ไม่พออีกแล้ว
มันไม่พอแล้วก็ตู้มันก็เป็นตู้ใหญ่ที่สุดแล้วด้วย
แล้วมันก็ไม่มันที่ใหญ่กว่านี้มันก็ไม่มีเพราะฉะนั้นมันก็ต้องข้ามไปไปนู่น
ไม่มี ข้ามไปนู่นเลยตู้ที่สี่
<laughs> ครับผมครับ
<laughs> ตู้นี้หกคูณสิบสอง
หกคูณสิบสองเมตรฮะ
อ่าสูงสามเมตรอ่า
มันก็เท่ากับว่าเอาตัวนั้นมาวางต่อกันสี่อัน
ยัดเข้าไปห้องนี้ทีเดียวเลย
อ่า
เออถ้าไม่พอแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยไปนู่น
อ่าก็คือก็คือว่าถ้ามามองตรงนี้ก็ปุ๊บแล้วเดี๋ยวตรงนั้นน่ะก็ทำเป็นตู้สำรองไป
ตอนมาใหม่ๆก็มาเซต ไอ โอ ที กัน
ใช่ครับ
เอ่อเพราะว่าเฮียอยากให้มันดูได้
อ่าใช่ใช่เมื่อเมื่อมันมีมีเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น
อ่าดูได้มอนิเตอร์ได้ อ่า
อ่าเราก็ตามกระแสเขาหน่อย
โอเคโอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูตรงเครื่อง
<laughs> ครับผม
ตรงตรงเครื่องเนี่ยอันนี้อันนี้ของเฮียจะไม่เหมือนทั่วๆไปเพราะทั่วๆไปมันจะเป็นแนวนอน
ครับ ครับผม
คือคอยล์ร้อนอ่ะเดิมทีมันจะต้องอยู่ตรงนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าแต่ทีนี้มันมีไอไอกำแพงมันก็เลยต้อง
อ่า มันด้วยข้อจำกัดของพื้นที่ฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเราวางคอยร้อนไว้ต่ำมันก็การระบายอากาศมันก็จะเหมือนกับเป่าเข้ากำแพง
ใช่ใช่ ครับ อ่า
เราก็เลยต้องยกฐานขึ้นไปนิดนึง
ยกคอยล์ร้อนขึ้นโอเค
อ่า
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดเข้าไปดูนิดนึงนะเฮีย
ได้ครับผม ได้ครับก็
อันนี้ก็คือของที่เรา move ทั้งสามห้องมารวมเป็นห้องนี้
คือ ยังไม่หมด
เออยังไม่หมด
<laughs> ตู้ที่มานี่ได้ประมาณตู้ครึ่งของตรงนู้น
อ่าอ่า
ตัวนั้นยังเปิดอยู่สองตัว
อ่า อ่า
ตัวหมดแล้วจริงๆแค่ตู้เดียว
อ่าครับ
ที่มานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องค่อยค่อยๆมาฮะเพราะว่าหนึ่งชั้นก็ยังไม่พอเพราะว่ามันบางบางส่วนต้องขึ้นชั้น
โอเค อ๋อเห็นเห็นเห็นกำลังทำอยู่ด้วย
ใช่มันต้องต่อชั้นขึ้นมาเพราะว่าถ้ามาวางกับพื้นเลยเนี่ยมันกินที่
อ๋อ กินที่ด้วยแล้วเดี๋ยวของเสียหายด้วย
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นชั้นเนี่ยมันต้องอยู่ในชั้นเดี๋ยวต้อง
ใช่อย่างอย่างน้อยต้องวางพาเลทเนี่ยอันเนี้ยถูกถูกต้องแล้วครับ
ใช่ฮะใช่
อืมออกออกไหมเฮีย
อ๋อครับผมว่าผมอยู่ได้ไม่นานหรอก <laughs> โทษโทษโทษ <laughs> อยู่อยู่ได้ไม่นาน
อันเนี้ยผมก็ดูแลเฮียมาประมาณแปดปีแล้วเนาะ
ได้ฮะประมาณแปดปี
มีอะไรก็เรียกเฮียก็เรียกมาบ้างมี
อ๋อมา
นู่นนี่นั่น
ผมเรียกใช้บ่อย
บ้าง <laughs> ผมเรียกใช้บ่อยฮะฮะ
เออเออครับแล้วส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอบ่อยๆเลยเป็นอะไรบ้างครับเนี่ย
คือถ้าถ้าตู้อย่างที่บอกบางทีตู้เนี่ยมันมันเมื่อมีอายุเยอะขึ้นแน่นอนฮะมันก็ต้องมีปัญหาบ้าง
ที่ ครับ อ่าอ่า
อ่ามันก็ที่บอกบางทีก็ไส้ตัวทำความร้อนขาด
ตัวเอก อ่าอ่าอ่า
พอน้ำแข็งไม่ได้น้ำแข็งก็ติด
ตัวฮีตเตอร์ อืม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 
อ่า แล้วก็ต้องมาเพื่อ service ตรงนี้นะฮะหลักๆก็จะน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการน้ำแข็งนั่นแหละ
ครับ ละลายน้ำแข็งอ่า
เพราะว่าส่วนบางทีพอใช้ใช้ใช้ไปน้ำแข็งมันขาดปุ๊บเอาละ
อ่า
น้ำแข็งเกาะตันพอตันปุ๊บทำอะไรไม่ได้เลย
คอยเย็นตัน อ่า อ่าใช่
นอกจากมาต้องมาเปลี่ยนไส้อย่างเดียว
อ่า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 
ฮะ รู้สึกว่าซ่อมใหญ่จะมีแค่ครั้งเดียวนะตลอดเวลาแปดปี มีคอมเพรสเซอร์พังไปแค่ครั้งเดียวคอมเพรสเซอร์ที่เปลี่ยนเป็นคอมเพรสเซอร์จริงๆจังๆเป็นชิ้นเป็นอันนะมีแค่ตัวเดียว
ที่เป็นตู้มือสอง ใช่ อ่าอ่า อืม
ฮะ
เฮียก็ใช้คุ้มเหมือนกันนะ <laughs> แปดปีมือสองใช้คุ้มเลยแต่นี้ก็คือมันสุดละ
อ่า
สุดที่ในสเกลธุรกิจเราละเราก็ต้องมา
ฮะ คือที่บอกครับมันไม่มีใหญ่กว่านั้นพอไม่มีใหญ่กว่านั้นมันก็ต้องข้ามมาตรงนี้ละ
มาอันนี้ ใช่ ใช่ใช่
ฮะ
อันเนี้ยมันจะมันจะดีตรงที่ว่าพอเวลาเรามารวมห้องเดียวอะค่าไฟถ้าเทียบกันมันจะประหยัดกว่า
อืม
แล้วก็ฉนวนด้วยไอ้นะต่อให้เฮียเดินเต็มที่ก็อย่างที่เฮียรู้อะมันก็เดินได้ไม่ไม่ถึงลบสิบห้าเปลืองไฟด้วย
อืม อ่า
เพราะฉนวนอะมันหนาแค่สามนิ้ว
ฮะ
สามนิ้วมันมันได้เต็มที่ลบสิบห้าก็เต็มที่ละแต่อันนี้สี่นิ้ว
ฮะก็เต็มเต็มศักยภาพเขาแล้วก็ตั้งลบสิบห้ายังได้ตัดบ้าง
ใช่ใช่ อืม
ถ้าเกินนั้นไม่ตัดเลย
โอเคอันนี้อันนี้ก็เพิ่งสร้างใหม่เลย
ฮะ ครับผมเนี่ยก็สร้างมาเพื่อ
เพื่อรับตู้เลย
รับตู้ ฮะ
โอเค
ครับก็ร้านอยู่ที่นครพนมนะฮะชื่อว่าร้านของดีแม่กลอง
มีเบอร์ติดต่อมีอะไรไหมเฮีย
เบอร์ก็จะมีเบอร์ของผมนะฮะศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สี่ สี่ แปด ศูนย์ สองแล้วก็เบอร์ของแฟนนะฮะศูนย์
อืม
แปด หก สาม ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งตัวร้านก็ตั้งอยู่ในตัวนครพนมเนี่ยนะฮะก็ให้บริการอาณาเขตก็อยู่ในภายในจังหวัด
อืม อืมอืมอืม
ฮะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารพวกทะเล
อาหารแช่แข็ง
แช่แข็งอืม
อาหารทะเล
อาหารแปรรูป
แปรรูป
อืม
วัตถุดิบหมูกระทะ
ครับ
ของสดก็ได้เพราะว่ายังไงเราขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ อืม
สั่งเป็นของสดเลยก็ได้
ครับอย่างนั้นก็ประมาณนี้เฮียโอเคขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมก็เดินทางกลับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ